สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีสามอย่างเนาะค่ะพี่น้อง อย่างแรกก็คือแกงส้มผักรวมค่ะพี่น้อง ก็สิมีแตงโมอ่อนค่ะ หัวไชเท้าค่ะ แล้วก็กวางตุ้งค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักกาดขาว ก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นดอกแคค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาให้เบิ่ง ดอกแคแกะแล้วล้างแล้วเรียบร้อยค่ะ สามารถแกงส้มนะคะพี่น้อง พระเอกของแกงส้มมื้อนี้ก็คือแตงโมอ่อนค่ะพี่น้อง แกงส้มแซ่บๆ คือน้ำเต้านี่แหละค่ะ และอีกเมนูหนึ่งก็คือผัดวุ้นเส้นเนาะค่ะพี่น้อง ผัดวุ้นเส้นนี่หนูสิบ่ได้ผัดให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าหนูผัดเบิ่งหลายคลิปแล้วค่ะ และอีกเมนูหนึ่งก็คือกุ้งชุบแป้งทอด อันนี้หนูอาจจะเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ค่ะพี่น้อง ก็คือเก่า บ่มีหยังหลายมากมายค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เมนูหลักเลยก็สิเฮ็ดแกงส้มนี่ให้เบิ่งค่ะ เคยเฮ็ดไปแล้วค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะพี่น้อง แต่ตอนนั้นบ่มีแตงโมอ่อนใส่ค่ะ มื้อนี้มีครบเบิดเลยค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเฮามาเฮ็ดแกงส้มกันเลยจ้า แกงส้มนี่หนูก็สิใส่น้ำพริกไปหนึ่งทัพพีค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำพริกนี่บ่เผ็ดเนาะค่ะ น้ำพริกนี่ก็สำเร็จรูปคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็ละลายน้ำพริกลงไป เพราะว่าน้ำพริกนี่หนูตำบ่เป็นค่ะพี่น้อง หนูบอกตรงๆเลยว่าหนูตำน้ำพริกแกงส้มบ่เป็น แล้วก็ถ้าตำแล้วมันก็สิหยาบๆค่ะพี่น้อง หนูก็เลยซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เอามาแช่ช่องแข็งไว้เด้อค่ะพี่น้อง น้ำพริกแกงส้มนี่แช่แข็งจั่งใดก็บ่แข็งเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นน้ำเปียกๆอยู่ค่ะ แกงส้มนี่หนูใส่กุ้งนะคะ สิบ่มีปลา มีปู มีหยังใส่ค่ะพี่น้อง ที่นี่สิกินแกงส้มใส่กุ้งค่ะพี่น้อง กุ้งสดกุ้งหยังจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นอยู่บ้านเฮาหรือว่าอยู่ไสหรือผู้ใดมักนะคะพี่น้อง แกงใส่ปลาค่อ แกงแปะซะ แกงหยังซี้ค่ะ แซ่บค่ะ หรือสิมีเนื้อปลาตำลงไปอีกแน่หน่อยหนึ่งก็แซ่บ แต่ว่าที่นี่กินแกงส้มแบบน้ำใสเลยค่ะ มีแต่กุ้งลอยองลงเลงแค่นั้นแหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูรอให้น้ำเดือดจักคราวหนึ่งค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง น้ำเริ่มเดือดแล้ว หนูก็จะใส่หัวไชเท้ากับแตงโมอ่อนลงไปก่อนค่ะ เพราะว่าสองอย่างนี้สุกยากค่ะพี่น้อง บางคนก็สิว่าเป็นหยังบ่ใส่ทีเดียวลงไปเลยค่ะ ก็มันก็ใส่ได้อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันจะสุกบ่ส่ำกัน ผักอื่นอย่างดอกแคหรือว่าผักกาดขาวซี้ มันก็จะเปื่อยไปเลยเนาะค่ะ เราก็เลยเอาพวกที่สุกยากนี่ลงก่อนค่ะ ก็คือแตงโมอ่อนกับหัวไชเท้าค่ะ พี่น้อง ถ้าเบิ่งก่อนนะคะพี่น้อง ถ้าเวลาทันหนูอาจจะได้เฮ็ดกุ้งชุบแป้งทอดให้เบิ่ง ก็เป็นแบบเก่าๆที่หนูเคยเฮ็ดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่แน่ใจว่าสิเวลาทันบ่ค่ะ เพราะว่าหนูมีเวลาแค่ 30 นาทีเนาะค่ะ แต่ถ้าทันหนูก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ ถ้าบ่ทันก็เบิ่งแต่แกงส้มไป ก็เบิ่งกุ้งชุบแป้งทอดตอนเสร็จก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้หนูลงมือเฮ็ดกับข้าวช้า มัวแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ค่ะ เฮ็ดสิมาเฮ็ดกับข้าวก็ค่ำ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งแกงส้มก่อน พวกกุ้งกับผัดวุ้นเส้นนี่ก็เฮ็ดบ่อยค่ะ แกงส้มนี่ก็เฮ็ดประมาณ ผักรวมนี่คือหม้อที่สองหรือที่สามนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กลางเว็นนั้นหนูก็บ่ได้อัดคลิปเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดไก่เทริยากิค่ะพี่น้อง ไฟลุกบึ้มขึ้นมาสิ หนูก็ว่าแต่หนูสิบ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งละค่ะ ความตกใจเฮาแบบว่าไฟมัน น้ำมันมันฮ้อนแฮงบ่ล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเฮานี่เป็นหญ้าคา เป็นหลังคาหญ้า เป็นหยังนี่คือสิไหม้เบิดละค่ะพี่น้อง แต่อันนี้มันเป็นปูนเป็นเหล็กนะคะ แมวนอนอยู่ก็ตกใจแล่นหนีค่ะพี่น้อง คิดเบิ่ง ตกใจ เป็นแม่ครัวที่แบบอันตรายรอบด้านค่ะ คิดว่าถ้าแม่นหนูอันนี้บ่ทันนี่ ผมหนูก็บ่เหลือดอกค่ะพี่น้อง ก็คือสิไหม้เบิด เพราะว่าแฮงลุกขึ้นมาจังซั่น นี่ค่ะ เฮากะช้อนฟองออกหน่อยนึงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ให้บักแตงโมกับหัวไชเท้าสุกค่ะ ให้มันสุกก่อนค่อยใส่อย่างอื่นลงไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ พอแตงโมอ่อนเริ่มสุกค่ะพี่น้อง กับหัวไชเท้าค่ะ เราก็ใส่ผักกาดขาวลงไป ตามด้วยกวางตุ้งค่ะ หม้อบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง มีแต่ผักล้วนๆ บ่เน้นกุ้งนะคะพี่น้อง เน้นผัก นี่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากให้แซ่บเด้อค่ะ แนะนำว่าให้ตำปลาลงไปนำนี่ค่ะ แซ่บแท้แน่นอนค่ะพี่น้อง แต่ว่าทางนี้แม่ลาวบ่กินเนาะค่ะ กินแต่น้ำใสๆ ก็เลยบ่มีปลา ถ้ามีปลาข้นๆ แหน่ ซดน้ำมันก็สิมีเนื้อปลาเนียนๆ โอ้ สุดยอดพี่น้อง แซ่บคล้ายๆ แปะซะนะคะ ช่วงนี้ดอกแคก็หลายหลายพี่น้อง หนูก็เฮ็ดเบิดทุกอย่างเลยเนาะค่ะ เฮ็ดให้เบิ่งลงให้เบิ่งแต่ละคลิปนะคะ ซุปแล้วก็แล้ว นึ่งแล้วก็แล้ว ลวกแล้วก็แล้ว ผัดน้ำมันหอยแล้วก็แล้วค่ะพี่น้อง ก็สิมาแกงส้มต่อ หลังจากนั้นก็บ่ฮู้จะไปไสแล้ว เพราะว่าฝากให้พี่ให้น้องกินเบิดแล้วค่ะ ต้นน้อยๆ ดอกค่ะ มันหันดอกแค มันออกดอก นี่ค่ะ กำลังหอมหวนๆ ขึ้นมา เบิ่งนาฬิกาแล้วก็คือสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกเด้อค่ะพี่น้อง กุ้งชุบแป้งทอดก็คือเก่าล่ะค่ะ ก็เฮ็ดแบบเก่า บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงค่ะพี่น้อง กุ้งก็โตบ่ใหญ่ดอก กุ้งชุบแป้งทอดก็สิใหญ่กว่าเอามาแกงส้มนะคะ เพราะว่าหนูซื้อกุ้งมาสองไซส์ กุ้งแกงส้มนี่ก็อีกไซส์หนึ่งค่ะพี่น้อง พอเริ่มเดือด ผักเริ่มสุกค่ะ อันนี้หนูสิบ่ให้เปื่อยเด้อค่ะพี่น้อง ผักกาดขาวกับผักกวางตุ้งค่ะ หนูก็จะใส่ดอกแคลงไป มื้อนี้ดอกแคป้าลาวเด็ดอันนี้ออกให้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เด็ดเกสรออกให้ ที่จริงดอกแคนี่เด้อค่ะ ถ้าบ่เด็ดก็บ่เป็นหยัง บ่ขมบ่ค่ะ บ่ขม บ่เฟื่อน บ่หยัง หนูกินดิบๆ เห็นบ่ค่ะ หนูกินกับตำบักหุ่งให้เบิ่งบางคลิปนะคะพี่น้อง กินดิบๆ เลยแซ่บค่ะ แต่แซ่บซุปนี่ก็คือซุปนี่แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง หนูเฮ็ดหลายเทื่อแล้ว บางเทื่อเฮ็ดเข้าตู้เย็นไว้ เฮ็ดซุปดอกแคนี่เฮ็ดเก็บใส่ตู้เย็นได้แค่คืนเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าฮอดมื้อใหม่มานี่มันสิโอ มันสิเหม็นตุๆ เลยล่ะ แต่ว่าให้กินมื้อหนึ่งต่อมื้อน่ะแซ่บอยู่ เหลือนี่ก็เก็บเข้าได้แค่คืนเดียวค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ดอกแคยุบจะคราวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวหนูสิพาปรุงค่ะทีนี้ แกงส้มผักรวมเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าใส่บักกูดลงไปนำนี่สิแซ่บแซ่บเด้อค่ะ บักกูด น้ำบักกูดค่ะ มันสิหอมนิดๆ ค่ะพี่น้อง แซ่บ สมัยอยู่บ้านนอกพี่น้อง บักแตงโมอ่อนนี่ค่ะ หนูบ่ฮู้ว่ามันเอามาแกงส้มได้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บักแตงโมนี่ค่ะ บ่ได้คิดว่ามันสิแกงส้มได้นำค่ะ ก็เลยบ่ได้อันนี้ บ่ได้เอามาแกง บางเทื่อก็เอาเก็บถิ่มแน่ก็มีหน่วยน้อยที่ขี้หนานนะคะพี่น้อง เอาเนาะค่ะ พอผักทุกอย่างเริ่มสุก หนูก็จะใส่ผงปรุงรสค่ะ ขาดบ่ได้เลยค่ะพี่น้องทุกคลิป เพราะว่าเฮาเฮ็ดน้ำเปล่าค่ะ เฮาบ่มีน้ำสต๊อกนะคะ เฮาก็เลยต้องใส่ผงปรุงรสช่วยให้น้ำซุปมันนัวขึ้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผงปรุงรส แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ มักเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวหลายใส่ตามใจเจ้าของเลยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้หนูใส่ 3 ทัพพีค่ะ จ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ 1 ทัพพี จะเป็นรสแบบว่าเปรี้ยวหวานเค็มค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย น้ำปลา 2 ทัพพีค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ แล้วเราก็เติมกุ้งลงไปค่ะ กุ้งนี่ใส่หลังสุดเลย เพราะว่ามันสุกง่ายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นแกงส้มผักรวมง่ายๆ บ้านๆ สไตล์หนูเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้เบิ่งให้กุ้งสุกก่อน ค่อยมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ชิมรสตามใจชอบเด้อค่ะพี่น้อง ว่ามักหวานอีกก็เติมเข้าไปอีก มักเปรี้ยวมักหยังก็เติมเข้าไปอีกค่ะ นี่ละค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงส้มแตงโมอ่อนใส่ผักรวมนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูไปเฮ็ดเมนูอื่นๆ ก่อนนะคะพี่น้อง ค่อยมาเบิ่งกันตอนเฮ็ดแล้วนะจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นเมนูอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะมีกุ้งชุบแป้งทอดค่ะพี่น้อง ที่หนูบ่ได้ทอดให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็ง่ายๆ นี่ค่ะ กรอบๆ เลยค่ะพี่น้อง จิ้มกับซอสมะเขือเทศเนาะค่ะ นี่ค่ะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง เมนูนี้ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือผัดวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นนี่ก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพราะเฮ็ดดู๋ละค่ะ เฮ็ดบ่อยมากเลย ก็เลยผัดให้แล้วเรียบร้อยค่ะ รสชาติก็หวานๆ เค็มๆ นิดๆ หอมไข่หน่อยๆ ค่ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้คือแกงส้มผักรวมค่ะ แตงโมอ่อนที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กำลังหอมๆ เปรี้ยวหวานเค็มค่ะพี่น้อง แซ่บๆ ค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดเติมน้ำพริกแกงส้มไปอีกนะคะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้แม่ลาวบ่กินเผ็ดเนาะค่ะ หนูก็ใส่ไปทัพพีเดียวเท่าที่เห็นเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มีข้าวสวยหอนๆ คือเก่าค่ะ นี่แหละค่ะ เมนูมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอนะคะพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะ มาค่ะ ทีนี้มากินข้าวด้วยกันค่ะ แซ่บๆ จ้า